ปรกชลพรหมกังวานกับครอบครัวสติครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการทำ planning ด้วย T16 นะครับ บินทำ plan นะครับ เริ่มต้นก็เตรียมเครื่องให้พร้อมอย่างสักครู่ที่บอกนะครับ แล้วก็เข้าสู่ plan field นะครับผม เมื่อ plan field เสร็จเรียบร้อยเราเลือกได้ 3 อย่างครับ เดินนะครับผมหรือจะทำกับ RTK หรือจะ fly เราเลือกบินนะครับผม เลือกบินเสร็จปุ๊บกล้องมาเสร็จปุ๊บทุกอย่างมาเสร็จปุ๊บทีนี้เราบินเลยครับผมอ้าว
飞行器即将起降。
เดี๋ยวผมจะบินรอบสนามฟุตบอลนะครับผม อ้าว เริ่มต้นจากจุดนี้เลยนะครับผม Start Measuring นะครับผมบินไปแล้วนะครับ บินไปเลยนะครับ โอเค เมื่อถึงจุดขอบนะครับผมหยุดนะครับ กด C2 นะครับ กลับทิศทางเครื่องนะครับผมบินไปอีกขอบหนึ่งเลยนะครับผมดูจากจอก็ได้ครับนี่จอเห็นชัดเจนเลยนะครับผม บินไปเลย บินไปถึงขอบสนามฟุตบอลเลยนะครับผม เห็นจากจอชัดเจน เมื่อเส้นขาวแตะขอบปั๊บ เส้นขาวแตะขอบปุ๊บเราก็หยุดนะครับ กด C2 ปุ๊บ เปลี่ยนทิศทางเครื่องนะครับ ไปเลยครับ อีกด้านหนึ่งของขอบนะครับผม นี่คือการบินนะครับ ดูจากกล้องดูจากจอได้ครับผมเมื่อสัญญาณเตือนนะครับ มีสิ่งกีดขวางก็ให้ระวังแล้วก็หยุดนะครับผม ปึ๊ด อ้าวถึงขอบปุ๊บจอดแล้วก็ C2 โอเค เดินหน้าไปยังอีกด้านหนึ่งโอเค มาแล้วนะครับผม ปึ๊ด ถึงขอบกด C2 โอเค แล้วก็นำเครื่องกลับมานะครับผม landing นะครับผม จุดสุดท้ายตรงจุดเริ่มต้นไม่ต้องทำนะครับผมไม่ต้องกดจุดนะครับผม โอเค เอาเครื่อง landing เลยครับ ปึ๊บเครื่องจอดลงเรียบร้อย สิ่งที่ต้องทำก็คือกำหนดจุด reference นะครับผมก็ calibration point กดโอเค นี่ครับแผนที่เราขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะแผนที่การบินขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก่อนที่จะทำการใดๆทั้งสิ้นให้กด N นะฮะจบการบันทึกแล้วก็บันทึกชื่อแปลงเลยนะครับ วันนี้เรามาที่ราชภัฏนะครับผมโอเค มหาลัยนะครับ ราชภัฏโอเค ราชภัฏ ปึ๊บครอบเราเป็น สนามหญ้าโอเค save เรียบร้อยแล้วครับแปลงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับนี่แผนที่การบินออกมาเรียบร้อยถ้าต้องการที่จะฉีดแปลงนี้เลยเรามาดูครับว่า line space เราเท่าไหร่นะครับline space เราเท่าไหร่ invoke เท่าไหร่เดี๋ยวเราเติมน้ำกันก่อนครับเดี๋ยวเราจะทำการบินกันละ เมื่อเอาถังน้ำใส่นะครับผมเรายังไงเราก็ต้องกดเปิดน้ำทุกครั้ง นะครับ กดเปิดน้ำไล่น้ำ ให้น้ำออกทุกหัวนะครับถ้าหัวไหนไม่ออกเราก็ต้องไปเปิดวาล์วช่วยนะครับผม หัวไหนไม่ออกเราต้องไปเปิดวาล์วช่วย ไล่อากาศนะพอไล่อากาศเสร็จปุ๊บโอเคหัวน้ำออกเท่ากันหมดแล้วนะครับผม พร้อมทีนี้ มาดูวิธีการปรับปรุงแผนที่นะครับมาดูวิธีการปรับปรุงแผนที่ นะครับแตะเข้าไปที่แผนที่1ครั้งนะครับแตะเข้าไปที่หน้าจอนะครับแตะเข้าไปแผนที่1ครั้งกดโอเคปรับปรุงได้ครับระยะความกว้างเราจะต้องกว้างเท่าไหร่ T16 สามารถกว้างได้ถึง 6.5 เมตรนะครับผม 6.5 เมตรหน้ากว้างของเขานะครับผม 6.5 เมตรในการบิน1รอบนะครับผมความสูงก็แนะนำให้บินสูงอย่างน้อยก็คือ3เมตรครึ่งหรือ4เมตรนะครับผมของ T16 นะครับแล้วก็สามารถที่จะกำหนดได้อีกครับว่าระยะห่างจากขอบมากน้อยแค่ไหนวันนี้เราบินชิดขอบเลยก็ได้หรือเราจะบินห่างขอบก็ได้นะครับบินห่างขอบสัก2เมตร กดโอเค มี obstacle ไหมวันนี้เราไม่ได้ทำนะครับผมกดโอเคทำอะไรได้อีกนี่ครับเราสามารถที่จะตัดต่อแปลงได้อีกจะบินกี่แถวกี่แนวได้นะครับผมทำอะไรได้อีก เปลี่ยนทิศทางการบิน เราสามารถเปลี่ยนทิศทางการบินได้แตะ1ครั้งนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแบบละเอียดเป็นแบบองศามาเลยโอเค อ้าว สีเขียวอยู่ที่ไหนเครื่องจะไปบินที่นั่นนะครับผมจำไว้เลยสีเขียวอยู่ไหนเครื่องจะไปบินที่นั่นอ้าวทีนี้เราปล่อยเครื่องได้เลยนะครับกดน้ำอีกครั้งหนึ่ง
Enable spraying.
หัวน้ำสมบูรณ์แบบทุกอย่างกด save
Disable spraying.
save ทับเข้าไป โอเคเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เข้าไปใหม่
Obstacle avoidance radar is on.
กดเรียกแผนที่ที่เราสร้างไว้นะครับผม
Fasten all aircraft arm sleeves to prevent potential safety risks.
ราชภัฏมา แล้ว โอเค invoke ขึ้นไป นะครับปื๊ดปื๊ดเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับปรุงแผนที่ก่อนนะครับผมเมื่อสักครู่เครื่องอาจจะมีปัญหาระบบอินเทอร์เน็ต โอเคผมปรับปรุงแผนที่ ผมตั้งระยะห่าง เป็น 6.5 โอเค save นะครับผม บันทึก เรียบร้อยต่อไปเป็นทำการบิน invoke ขึ้นไป start เลือกค่าน้ำนะครับผมเลือกค่าน้ำผมเลือก4 ลิตรต่อไร่ ความเร็วสามารถสูงสุด 3.7 เมตร ต่อวินาทีปุ๊บขึ้นไปแล้ว สไลด์ปั๊บสไลด์ที่ความสูง3 เมตรปุ๊บไปแล้วครับ
Start operation.
ท่านสามารถติดตามได้นะครับอย่างละเอียดนะครับ นู่นครับ จุดสีเขียวเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการบิน เปิดเรียบร้อยเริ่มต้นแล้วครับบินอัตโนมัตินี่คือการสั่งการบินแบบอัตโนมัตินะครับผม บินเร็วบินช้าเรายังสามารถแก้ไขตรงนี้ได้อีกนะครับเราสามารถปรับความเร็วความอันนี้ได้อีกตรงนี้นะ ปรับได้ความสูงเราก็ปรับได้นะครับความสูงเราก็ยังปรับได้อีกนะครับสูงต่ำเราปรับได้อีก เราปรับได้อีกนี่ความสูง เห็นไหมครับว่า T16 สามารถบินสูงได้4 เมตรและละอองน้ำก็กระจายเต็มข้างล่าง นะครับผม บินช้าบินเร็วขึ้นอยู่ปัจจัยของแรงลมนะครับทุกอย่าง นี่คือการวิธีการที่จุดเป็นจุดเลี้ยวโค้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาแถวนี้เราจะได้ดูละอองน้ำว่าละอองน้ำ เต็มพื้นที่ขนาดไหนนะครับหน้ากว้างยังไงความเร็วเราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับผม กำหนดได้เราจะบินเร็วบินช้าได้บินช้าน้ำก็จะออกแรงแล้วก็ตรงๆนะครับผมไม่ฟุ้งกระจาย ลองดูครับเห็นไหม บินช้าน้ำออกน้อยแต่ละอองกระจายได้ทั่วถึง เหมือนกันครับฟังก์ชันในนี้เป็นฟังก์ชันที่เป็นเทคนิคในการหยุดเครื่องหลบหลีกเครื่องนะครับผมเราก็สามารถหลบหลีกเครื่องได้เหมือนกันสมมุติในการบินไปนะครับเครื่องเจอสิ่งกีดขวางเราก็แค่หยุด นะฮะหยุด
Paused.
เหมือนเดิมครับหลบสิ่งกีดขวาง นะครับผมให้พ้นจากแนวการบินแถวแรกผ่านสิ่งกีดขวางนะครับผมแล้วก็หยุดนะเราสามารถ continue ต่อได้เลือก project 1เครื่องก็จะกลับเข้าแปลง
Operation.
นะ นี่ครับแล้วอย่างที่บอกครับ DJI ทุกเครื่องสามารถที่จะลดระยะของการบินได้นะครับโดยการเลือก project 3นี่คือเทคนิคนะครับผม ถ้าเราไม่ต้องการบินต่อหยุดเครื่องครับ
Paused.
แล้วต้องการให้เครื่องบินกลับมาเลือก continue นะครับ project 3เครื่องจะไม่ไปต่อเห็นไหมเครื่องจะไม่ไปต่อแล้วครับกลับเลย
Operation.
นะครับแต่กลับมาเนี่ยเปลี่ยนเลนกลับมาแล้วก็พ่นน้ำกลับมาเห็นไหมฟังก์ชัน แฝงใน DJI นะครับวันนี้มาบอกเทคนิคนะครับในการใช้ DJI ให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผม เดี๋ยวจะหยุดเครื่องแล้วเรียก ให้เครื่องกลับมาเองอัตโนมัตินะครับผม แต่ DJI ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ว่าเราขยายไม่ได้ นะครับเราขยายไม่ได้แล้วถ้าจะขยายขยายยังไง มาดูกันวิธีการขยาย ถ้าจะขยายขยายยังไง ในกรณีที่เครื่องไปแล้วสุดแปลง แต่เราต้องการขยายไปอีกนะครับผมขยายแบบไหนเดี๋ยวดูนะครับ ให้เครื่องเลี้ยวมาก่อนนะครับ ให้เครื่องเลี้ยวมาก่อน พอเครื่องเลี้ยวกลับมาเสร็จปุ๊บทำไงหยุดครับ เครื่องหยุดเครื่องหยุด
Operation complete.
ให้เครื่องบันทึกเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนี่ครับไปกดที่ M บวกครับ
Orientation lock.
ไปกดที่ M บวกครับสตาร์ทเลยครับผมนี่
Start operation.
ดันไปเลยครับเห็นไหมนี่คือการขยาย นะฮะ ขยาย ไปแล้วเห็นไหมพ่นได้ขยายได้เห็นไหม ขยับนะครับผม แล้วก็บินกลับมาเห็นไหม เห็นในแผนที่ไหมฮะมีการบันทึกเรียบร้อยเห็นไหม เห็นไหมนี่คือวิธีการ ขยาย การฉีดพ่นในระบบอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วกด N
Operation complete.
เรียบร้อยเสร็จปุ๊บอ้าวทีนี้เราจะไปต่อจุดเดิมได้ไงก็ไปเลือก planning มาที่เรา ค้างไว้อยู่นะครับเลือกมานะ invoke ขึ้นไป start เข้าไป ต่อที่เดิมเลย ปั๊บ
Start operation.
เครื่องไปต่อที่อื่นเห็นไหมครับ บินไปต่อที่เดิมเลย เป็นเทคนิคนะครับผมท่านต้องฝึกจนชำนาญและรู้จักวิธีการใช้ทุกฟังก์ชันนี่คือ การใช้งานที่สมบูรณ์แบบจากDJIนะครับผม เอาเครื่องกลับมาลงจอดกันดีกว่าครับ
Task ended. The aircraft is landed.
ก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามมายังชมรมคนรักโดรนเพื่อการเกษตรนะครับหรือที่บริษัทนะครับหรือว่าช่องทางเว็บเพจตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ ทุกฟังก์ชันของ DJI นะครับผมเราสามารถที่จะ อบรมแล้วก็ สื่อสารนะครับผมแล้วก็ให้ท่านได้เรียนรู้อย่างชำนาญแล้วเอาไปปฏิบัติได้ครับเกษตรกรธรรมดาธรรมดาไม่รู้อะไรเลยนะครับเราก็สามารถให้ท่านบินได้จนชำนาญขออย่างเดียวครับให้ท่านตั้งใจและมีเวลาแล้วก็เรียงลำดับ การใช้งานเป็นลำดับลำดับนะครับขอให้ท่านโชคดีทุกๆไฟล์การบินครับสวัสดีครับ